สวัสดีครับ พบกับผมพี่ล่ำนะครับ จากช่อง WAY of P'LUM นะครับวิถีพี่ล่ำนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่ในช่วงของพี่ล่ำไก่ชนเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมา ตอบคำถามนะครับ ที่มี เพื่อนๆถามผมเข้ามานะครับว่า การดูแลนะครับ อนุบาลเนาะลูกไก่นะครับตั้งแต่แรกเกิดเลยนะว่า ในส่วนตัวของผมแล้วมีวิธีการอนุบาลยังไงนะครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องบอกงี้ก่อนว่าการเพาะไก่นะครับ แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ บางท่านนะครับ ก็ปล่อยให้พอลูกไก่โทษนะครับ บางท่านก็ปล่อยให้ ฟักเองตามธรรมชาติเนาะแล้วก็เอาแม่เขานะครับ เลี้ยงตามธรรมชาติเนาะ หลายท่านก็ทำแบบนั้นเนาะบางท่านก็ใช้ตู้ฟักนะครับ ออกมาแล้วก็พอฟักจากตู้ฟักออกมาเสร็จก็เอาไปอนุบาลเองนะครับ เอาไปอบไฟอนุบาลเนาะ ผมก็ใช้ตู้ฟักนะ แต่ผมมาให้ตัวแม่ไก่เขาเอาฟักเองครับ ให้แม่ไก่ฟักเองเนาะพอลูกไก่ออกมาแล้วอ่ะ บางครั้งมันออกมาไม่พร้อมกันหรอก เวลา ฟักออกมา บางครั้งมันก็ออกมาทีละตัว2ตัว3ตัวอย่างเงี้ย แต่ตั้งแต่ตัวที่เริ่มออกเลยนะครับผมป้องกันแม่มันเหยียบตายนะ บางครั้งแม่เขาก็เหยียบลูกเขาตายนะ ผมก็ได้จับลูกไก่อะครับ ไปขังกรงไว้ก่อน ทีละตัวเลยนะครับ ออกมา3ตัวก็ไปก่อน3ตัว อันนี้คือแนวทางของผมนะ ก็จะไปใส่กรงนะครับ แล้วก็ ห้อยหลอดไฟไว้นะครับ เพื่ออบเขาเนาะเพราะธรรมชาติลูกไก่แล้ว ฟักออกมาใหม่ๆเงี้ย แม่ไก่เขาต้องคอยกกนะครับ สร้างความอบอุ่นให้กับลูกเขาเนาะ เราก็ใช้ หลอดไฟนะครับ ในการ อบลูกเขานะครับ โดยก็จะใช้เป็นหลอดกลมนะครับ หลอดกลมเนาะก็ที่ผมใช้อยู่ก็กำลังก็ประมาณ60 วัตต์นะครับประมาณนี้ เพราะว่าถ้า 80 ได้ไหมก็พอได้อยู่นะครับ แต่เราต้องดูนิดนึงว่ามันร้อนไปหรือเปล่านะครับ บางครั้งเขาร้อนไปอย่างเงี้ยแล้วกรงที่เราอบมันใหญ่ไม่พออย่างเงี้ยลูกไก่เวลาเขาร้อนแล้วเราไม่รู้อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ลูกไก่มันก็จะนึกออกไหมแทนที่ว่าจะทำให้เขาแข็งแรงนะครับ อบอุ่นมันจะกลับกลายเป็นทำให้เขาเครียดนึกออกไหมครับ ร้อนอึดอัด ไม่สบายตัวเลยนะครับ ก็ต้องดูนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า กรงขังไก่ของผมเป็นยังไงนะครับแล้วหลอดไฟจะแขวนไว้ประมาณไหนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ไปแนะนำให้ดูนะครับ ก็เวลาที่เรา อนุบาลเขาอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับในแบบที่ผมทำเนาะถ้าเพื่อนๆคนไหน ทำแบบผมนะครับหรือใช้ตู้ฟักก็ได้นะครับที่เป็นมือใหม่อ่ะ แล้วจะมาอนุบาลเองแบบผมอ่ะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนาะ ที่เรา ที่เราที่เป็นมือใหม่นะครับควรจะรู้นะครับ แล้วก็ควรจะเรียกว่า นำไปปฏิบัตินะครับเพื่อให้ลูกไก่โทษนะครับ เพื่อให้ลูกไก่อ่ะเขามีความแข็งแรงเนาะครับ แล้วก็มีโอกาสรอดสูงนะครับโอกาสรอดสูงเนาะ อย่างแรกนะครับก็จะเป็นในเรื่องของอาหารเนาะก็จะเป็นในเรื่องของอาหารเขานะครับ อาหารสำหรับลูกไก่เนี่ย ถ้าอย่างของตัวผมใช่ไหมเพื่อนๆอาจจะงงว่าเฮ้ยระยะแรกไม่ต้องให้แม่ไก่เขาเลี้ยงเหรอแล้วอย่างนี้ลูกไก่จะกินอาหารเป็นไหมนะครับ กินน้ำเป็นเหรอไม่มีแม่ไก่พานำกิน นำลูกไก่พาทำมันนึกออกไหมครับบางคนมือใหม่อาจจะสงสัยนะแต่ผมจะบอกให้เลยนะครับว่าไม่จำเป็นต้องมีแม่ไก่เลยนะครับ เราเอาไปใส่กรงอ่ะ อบไฟไว้อย่างเงี้ย แล้วเราเอาอาหารใส่ไว้เลยครับ ใส่ไว้ในที่ใส่อาหารนะรางใส่อาหารต่ำๆนะครับ ที่ต่ำกว่าตัวลูกเจี๊ยบไปเยอะอ่ะ หรือถาดอะไรก็ได้นะครับ ต่ำๆนะครับ ลูกเจี๊ยบอ่ะสัญชาตญาณนะครับการเรียนรู้ของเขาอ่ะความอยากรู้อยากเห็นนะเดี๋ยวเขาจะจิกกินอาหารเป็นก่อนนะครับ ก่อนกินน้ำเป็น ธรรมชาติเขาเลยครับเขาจะเป็นโดยอัตโนมัติเลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเอาแม่เขาใส่ไปเลี้ยงลูกเขาสักอาทิตย์หนึ่งไหมหรือ 3-4 วันไหมอะไรไหมไม่ต้องเลยนะครับ พากลูกเขาออกมาปุ๊บเราอนุบาลเองใส่ข้าวไปเลยครับอย่างที่ผมบอก ใช้ภาชนะที่มันต่ำๆเดี๋ยวผมจะพาไปดูในกรงนะครับ แล้วก็ เอาที่ใส่น้ำนะครับอันเล็กๆเนาะที่ไม่สูงมากนะครับแล้วก็ใส่น้ำให้เต็มเลยนะครับ ไปตั้งไว้นะครับ โดยระยะแรกนะครับ ที่ลูกไก่ ฟักออกมาเนาะผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ผสมน้ำยานะครับ ยาก็จะเป็นตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็ได้ครับ หาซื้อง่ายเนาะครับ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักแหละมือใหม่ก็น่าจะรู้จักเนาะตัวเนี้ย ก็คือตัวยาพวกไบโอ B12 นะครับตัวเนี้ยก็แก้พวกสภาวะ เขาเรียกว่าไง ไม่ให้ไก่เครียดนะครับ แก้หวัดนะครับแล้วก็มีพวกวิตามินในการบำรุงลูกไก่แล้วด้วยนะตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่เราละลายกันทั่วไปนี่แหละเห็นประจำนะครับ ก็จะละลายนะน้ำยาแล้วเป็นน้ำยาสีแดงเนาะอันเนี้ยเราละลายเลยนะครับ แล้วก็ใส่ ที่ใส่น้ำไว้ให้ลูกไก่เขากินได้เลยนะครับ ที่เราแยกจากแม่เข้าไปอ่ะ ละลายยาตัวนี้ไว้เลยนะครับ มันจะช่วยให้ลูกไก่เขาลดความเครียดต่างๆนานานะครับป้องกันการเป็นหวัดในระยะแรกเนาะ ตัวนี้นะครับละลายไว้เลยนะครับ แต่ถ้าแถวบ้านไม่มีเนาะเอาเป็นตัวไหนก็ได้ครับ เนี่ยที่เป็นเกี่ยวกับไก่นะครับ เนี่ยตัวไหนก็ได้ครับละลายไว้นะครับ การละลายก็ ถ้าที่ใส่น้ำเล็กก็สักประมาณราวๆสัก1ช้อนชาก็ได้ครับแบบไม่ต้องเข้มข้นมากเนาะเพราะเราแค่ป้องกันนะครับ เราไม่ได้รักษานะแล้วก็ละลายแบบเจือจางหน่อยนะครับแล้วให้เขากินไปเนาะในระยะแรกนะครับก็จะเป็นยาตัวนี้นะ แล้วผมจะบอกไว้นิดนึงว่า ลูกไก่เราอะเวลาเราทำวัคซีนนะครับผมจะแนะนำไว้เลยเกี่ยวกับยานะครับที่ละลายน้ำให้เขากินนะ เราจะละลายตอนช่วงไหนบ้างก็อย่างที่ผมบอกนะครับช่วงที่เขาแรกเกิดเนาะเกิดมาใหม่ๆนะครับ1ช่วงนะครับแล้วก็ช่วงที่เราหลังที่เราทำวัคซีนน่ะอย่างวันนี้เราทำวัคซีนสมมุตินะครับเราก็ละลายให้เขากินเลยนะครับเพราะว่ายาพวกนี้ก็จะช่วยลดความเครียดของลูกไก่ได้บางที ทำวัคซีนไปเนี้ยลูกไก่มันก็เกิดความเครียดนะครับแล้วก็ อาจจะป่วยได้เนาะเราก็ละลายน้ำยากันไว้นะครับแล้วก็อย่างที่3นะครับก็คือที่ละลายน้ำยาก็ควรละลายน้ำยาก็คือเวลาที่มีอากาศเปลี่ยนเพื่อนๆนึกออกไหม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับร้อนไปเย็นไปหนาวไปทำนองเนี้ย สำหรับลูกไก่แล้วเราละลายน้ำยาให้เขากินเลยนะครับ ประมาณนี้เลยเนี่ย หาซื้อติดซุ้มไว้เลยนะครับเพราะต้องใช้บ่อยเลยนะถ้าเราคิดจะเพาะไก่อ่ะ ครับเนี่ยเราซื้อติดไว้นะครับน้ำยาละลายนะอย่างที่ผมบอกนะครับละลายก็ประมาณ ช้อนชาหนึ่งก็ได้นะครับต่อที่ใส่น้ำอันเล็กๆนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่กรงนะครับผมเดี๋ยวผมจะพูดไว้ก่อนแล้วกัน ก็จะประมาณนี้เนาะครับผม แล้วหลังจากที่ ผมบอกนะก็คือเอาลูกไก่ไปไว้ใช่ไหมครับเขาจะสามารถ หากินข้าวเองได้เนาะ หากินอาหารเองได้นะครับในส่วนของตัวอาหารนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูใกล้ๆแล้วกันว่าอาหารที่เราให้เขากินเนี่ย มันจะต้องเป็นอาหารที่เป็น เม็ดเล็กๆนะครับเม็ดเล็กๆนะเม็ดเล็กๆออกเป็นผงหน่อยนะครับเป็นเขาเรียกว่าป่นๆหน่อยอ่ะอาจจะเป็นอะไรก็ได้นะครับที่หาได้ในพื้นที่อาจจะเป็นเราตำข้าวเขาเหมือนสมัยก่อนก็ได้เป็นปลายข้าวก็ได้เพื่อนๆนึกออกไหม เอาที่มันเป็นเล็กๆที่ลูกไก่จะพอจิกกินเองได้นะครับแต่ถ้าผมแนะนำเลยนะให้ซื้อเป็นอาหารไก่ชนนะครับสำหรับลูกไก่โดยตรงเลยนะครับแรกเกิดนะครับมันจะมีหลายยี่ห้อเลยนะทำออกมาเป็นแรกเกิดถึง2เดือนอะไรทำนองนี้ใช้ค่ายไหนก็ได้นะครับเพราะอาหารพวกนี้โปรตีนมันจะค่อนข้างสูงนะครับลูกไก่เรากินไปแล้วจะโตไวแข็งแรงเนาะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะครับว่าอาหารเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนเนาะสำหรับมือใหม่นะครับโอเคครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูเลย
สำหรับอาหารให้ลูกไก่ที่ผมบอกนะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นปะมันจะเป็นอาหารที่ค่อนข้างมีความละเอียดนะครับมีความ เป็น เม็ดเล็กๆเนาะมีความป่นนะครับเนี่ยมีความป่นนะครับเป็นชิ้นเล็กๆเนาะอาหารเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยลูกไก่จะสามารถกินได้ง่ายนะครับแล้วอย่าไปใช้หัวอาหารที่เป็นเม็ดใหญ่นะครับใช้เป็นหัวอาหารของลูกไก่เนี่ยจะประมาณนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะเนี่ยประมาณนี้เลยครับสำหรับมือใหม่นะดูเลยครับนี่ประมาณนี้ โอเคครับ ในส่วนของอาหารนะครับที่ผมให้ดูไปนะผมก็จะให้กิน เขาเรียกว่าไงหมดแล้วก็เติมนะครับผมจะให้กินทั้งวันเลยนะ ก็คือให้กินทั้งวันเลยนะครับถ้าเขาหิวก็คือให้กินเลยนะครับ จะไม่ได้มีว่าให้เป็นเวลานะครับก็คือให้ทั้งวันเลยนะครับฟรีสไตล์เลยนะครับเพราะว่า ลูกไก่วัยนี้นะครับต้องการสารอาหารธาตุอาหารเยอะเนาะเพื่อจะได้เติบโตแข็งแรงเนาะโตไวอะไรทำนองนี้นะครับผมก็จะให้กินทั้งวันเลย แล้วอาหารนะครับที่ผมแนะนำไปตะกี้นี้ ผมจะให้กินนะครับจนถึงอายุ2เดือนเลยนะ แต่ในเดือนที่2เนี้ยผมก็จะมีเพิ่มเติมอาหารสูตรถัดไปมาบ้างนะครับจะเป็นเม็ดใหญ่หน่อยนะครับในเดือนที่2อ่ะ จะเริ่มให้เขารู้จักอาหารอีกตัวหนึ่งสูตรหนึ่งนะครับแต่ส่วนข้าวโป่งข้าวเปลือกผมยังไม่ได้ให้กินนะอันนี้คือสำหรับตัวผมนะครับเพราะมันข้าวเปลือกมันย่อยยากเพื่อนนึกออกไหมลูกไก่บางทีแล้วระบบย่อยเขานึกออกไหม ยังไม่ได้ว่าเนาะแข็งแรงเนาะ ผมก็จะให้กินหัวอาหารนี่นะครับไอตัวที่ผมแนะนำไปเนี่ยผมจะให้กินไปเลยนะครับประมาณ2เดือนนะครับเพราะในอาหารสูตรแรกอ่ะของช่วงชีวิตลูกไก่นะครับอาหารสูตร1เขาเนี่ยไม่ว่าของยี่ห้อใดก็ตามนะครับโปรตีนเขาจะสูงนะครับกว่าอาหารสูตร2สูตร3เพื่อนๆนึกออกใช่ไหมครับ เราให้กินไปเลยนะครับอย่างที่ผมบอกนะถ้าตามสไตล์ผมก็คือให้กินฟรีสไตล์ไปเลยนะครับ ก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ลูกไก่เนาะมันก็จะมีหลักๆก็เกี่ยวกับเรื่องอาหารเนี่ยอาหารการกินนะครับอาหารการกินนะครับอุดมสมบูรณ์เนาะเป็นอาหารที่ โปรตีนสูงนะครับแร่ธาตุวิตามินอะไรครบถ้วนอย่างเงี้ยมันจะทำให้เขาเติบโตแข็งแรงนะครับอย่างที่2นะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ การทำวัคซีน การทำวัคซีนเนี้ยมันจะมีวัคซีนอะไรบ้างนะครับสำหรับลูกไก่หลักๆเลยนะ 2-3 เดือนหลักๆเลยนะครับก็จะเป็นนิวคาสเซิลนะครับหลอดลมอักเสบ ก็จะมีฝีดาษนะครับ จะมีวัคซีนหวัดนะครับหวัดหน้าบวมนะครับอะไร
มาเสริมนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับลูกไก่เนาะมันก็ต้องดูแลเรื่องวัคซีนเข้าไปด้วยนะครับต้องทำนะครับส่วนในคลิปทำวัคซีนน่ะผมได้แนะนำอย่างละเอียดไปแล้วนะครับในคลิปก่อนๆหน้านี้นะใน EP ก่อนๆเนาะเพื่อนๆสามารถย้อนไปดูได้นะครับและอย่างที่3ก็อย่างที่ผมบอกนะ สำหรับลูกไก่แล้วเราแล้วนะครับมันก็จะ มีในเรื่องของ ไงกับต้องผสมยาละลายน้ำอย่างที่ผมแนะนำไปนั่นแหละครับก็คือยาละลายน้ำให้กินตอนไหนบ้างนะครับผมจะทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือช่วงที่เราจับเขามานะครับอบไฟช่วงแรกๆเนาะให้ผสมยาละลายน้ำให้ก่อน1ครั้งหนึ่งนะครับไอยาตัวนี้มันจะบูดเสียได้นะครับผมแนะนำนะสักวัน2วันเนี่ยควรจะเปลี่ยนละควรจะเปลี่ยนถ่ายนะครับล้างแล้วเอาใหม่ให้เขานะครับ ผมบอกไว้เลยนะมันบูดนะครับบางทีมันเน่ามันเสียอย่างเงี้ยบางทีลูกไก่กินไป สุขภาพเขาก็จะไม่ดีนะ ก็จะอย่างแรกนะครับ ก็ช่วงแรกๆเนาะที่เราย้ายเขาเข้ามานะครับอย่างที่2ก็คืออย่างที่ผมบอกนะ หลังทำวัคซีนทุกครั้งนะครับควรละลายน้ำยาให้เขากินนะครับ เพื่อลดสภาวะเครียดนะครับจากการทำวัคซีนเนาะ จะส่งผลให้ลูกไก่เขาไม่เครียดนะครับ แล้วก็แข็งแรงเนาะอย่างที่3นะครับก็คืออากาศเปลี่ยนแปลง ผมเน้นย้ำเลยนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนอย่างที่ผมบอกไปนะครับฝนตกอากาศหนาวร้อนเกินไปพวกนี้เราผสมยาละลายน้ำที่ผมแนะนำไปในตอนต้นนะครับ ให้เขากินได้เลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ การดูแลหลักๆที่จะให้เปอร์เซ็นต์รอดเขาสูงก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูในกรงนะครับสักนิดนึงนะครับว่าผมแขวนไฟยังไงนะครับประมาณไหนนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆติดตามชมครับ
นี่นะครับก็เป็นกรงนะครับอนุบาลลูกไก่เนาะที่ผมบอกนะครับนี่ครับน้ำก็เราก็ต้องคอยดูนะครับให้น้ำสะอาดตลอดนะครับ ส่วนอาหารในที่ผมบอกนะ ผมก็จะใส่ไว้ตลอดเวลาเลยนะครับหมดผมก็จะเติมนะครับ นี่ครับส่วนไฟเนี่ยหลอดที่ผมบอกก็ประมาณ60วัตต์นะครับ80วัตต์ก็ได้นะครับแล้วก็แขวนไว้นะครับ วิธีการแขวนนะครับก็แขวนสูงสูงหน่อยนะครับเนี่ยอย่าให้ตัวเขา เห็นไหมครับเพื่อนไม่ให้ตัวลูกไก่เขาโดดจิกโดดเล่นได้ครับ ก็ให้พ้นหัวเขาไปสักหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ดูเอาเขากะกะเอาเนาะสำหรับมือใหม่นะครับ อย่างเงี้ย ลูกไก่นี้ก็ ประมาณไม่ถึง2อาทิตย์นะครับ เนี่ยถ้าเรา ทำตามที่ผมบอกนะครับ ก็ลูกไก่ก็จะแข็งแรงสมบูรณ์ดีอย่างนี้เลยนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับกรงอนุบาลนะครับเนาะ ถ้าเกิดบางทีนะครับช่วงเที่ยงๆบ่ายๆเนาะอากาศร้อนอบอ้าวนะครับแล้วก็ถอดออกไฟหรอกปิดหลอดไฟได้นะครับไม่จำเป็นต้องเปิดไว้อบไปตลอดนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนะครับการ แนะนำเนาะการดูแลเลี้ยงลูกไก่แรกเกิดนะครับการอนุบาลลูกไก่เนาะที่มีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่าผมดูแลยังไงเนาะ ผมก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับก็จะประมาณนี้เนาะแล้วถ้าหากเพื่อนๆนะครับเกิดมีข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับคลิปนี้นะครับก็สามารถนะครับ ทิ้งคำถามมาที่คอมเมนต์ผมได้เช่นเคยนะครับทิ้งคำถามไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะตามตอบให้เลยนะแต่บางคำถามผมต้องบอกก่อนนะครับว่ามันอาจจะช้าหน่อยนะครับหรือว่ามีบางท่านที่ผมบอกว่าผมจะทำคลิปให้นะครับเกี่ยวกับคำถามที่มันมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆท่านอื่นเนาะมือใหม่นะครับเน้นเฉพาะมือใหม่นะครับ นั่นแหละก็ขอให้รอนิดนึงนะครับเพราะบางทีผมก็ทำงานนะครับบางทีก็ถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะรีบทำให้เลยนะครับไอคลิปแนะนำอะไรเรื่องต่างๆนะครับที่เพื่อนๆถามเข้ามาเนาะ ยังไงนะครับมาถึงตอนนี้ผมก็ขอฝากช่องด้วยนะครับ Way of พี่ล่ำนะครับวิถีพี่ล่ำนะครับ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของพี่ล่ำไก่ชนเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะสวัสดีครับ